ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับหนึ่งในรถที่หลายคนรอคอยและถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 นั่นคือ Volvo XC40 รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ผสมผสานความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์สแกนดิเนเวียนที่เป็นเอกลักษณ์ มาลองดูกันว่าภายในห้องโดยสารห้องนอนห้องน้ำและห้องขับขี่ของรุ่นนี้จะทำให้คุณประทับใจมากแค่ไหน เมื่อคุณก้าวเข้ามาภายใน Volvo XC40 2026 สิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกได้คือความหรูหราและบรรยากาศที่อบอุ่น การออกแบบภายในยังคงความเป็นมินิมอลแบบสแกนดิเนเวียน แต่เพิ่มรายละเอียดที่ทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้ล้วนคัดสรรอย่างพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ไม้แท้และผ้ารีไซเคิลที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระทำให้แม้ในการเดินทางไกลก็ยังคงความสบาย โซนห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบ ambient light รอบคันปรับตามอารมณ์ได้พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ที่ทำงานร่วมกับระบบ Google Built-in และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยใหม่ที่ให้สัมผัสหรูหรา ควบคุมฟังก์ชันหลักได้เพียงปลายนิ้วเดียว สิ่งที่ทำให้ Volvo XC40 2026 แตกต่างจากรถ crossover ทั่วไป คือการปรับการใช้งานภายในที่ตอบโจทย์การเดินทางยาวไกล โดย Volvo เพิ่มพื้นที่พิเศษที่สามารถปรับเป็นห้องนอนได้จริง เบาะหลังสามารถปรับพับราบเชื่อมกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง กลายเป็นเตียงนอนที่กว้างขวางรองรับการพักผ่อนทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร คุณสามารถนอนหลับสบายได้ราวกับอยู่ในห้องพักส่วนตัว สำหรับการเดินทางที่ต้องการความเป็นอิสระ Volvo XC40 2026 ยังมาพร้อมฟังก์ชันเสริมที่หลายคนไม่คาดคิด นั่นคือการติดตั้งโมดูลห้องน้ำขนาดกระทัดรัด ซึ่งซ่อนอย่างแนบเนียนในห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ตัวโมดูลนี้สามารถเลื่อนออกมาใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย โดยมีทั้งโถสุขภัณฑ์แบบพกพาและระบบน้ำสะอาดสำหรับการใช้งานเบื้องต้น แม้จะไม่ใหญ่โตเท่ารถบ้านแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานระหว่างเดินทางไกล ในส่วนของห้องขับขี่ Volvo XC40 2026 มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ผสมผสานทั้งความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะ แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน พร้อมระบบช่วยขับขี่เต็มรูปแบบ ตั้งแต่ Pilot Assist ที่ช่วยควบคุมความเร็วและทิศทางบนทางหลวง ไปจนถึงระบบจอดอัตโนมัติที่สามารถหาที่จอดและจอดรถได้เองโดยไม่ต้องแตะพวงมาลัย การขับขี่จึงเต็มไปด้วยความมั่นใจและปลอดภัย ระบบเสียงพรีเมียมจาก Harman Kardon ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางพร้อมดนตรีโปรด ขณะที่กระจกบานใหญ่และซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยเปิดมุมมองการเดินทางที่โปร่งโล่งและใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น อีกหนึ่งความพิเศษของ XC40 2026 คือการพัฒนาให้เป็นรถพลังงานไฟฟ้าล้วนเต็มรูปแบบ แบตเตอรี่มีความจุสูงขึ้นวิ่งได้ใกล้กว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเพิ่มพลังงานได้กว่า 80% ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาที ระบบจัดการพลังงานถูกออกแบบให้ฉลาดขึ้น ใช้งานได้ยาวนานและประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว Volvo ยังไม่ลืมที่จะใส่ความสำคัญในด้านความปลอดภัย ระบบกล้อง 360 องศาเรดาร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางและระบบเบรกอัตโนมัติยังคงอยู่ครบ รวมถึงการเพิ่มเซ็นเซอร์ใหม่ที่ตรวจจับผู้โดยสารในห้องโดยสาร เพื่อป้องกันการลืมเด็กหรือสัตว์เลี้ยงไว้ในรถ ระบบนี้จะทำงานอัตโนมัติและแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟน ในภาพรวม Volvo XC40 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถ crossover ไฟฟ้า แต่เป็นยานพาหนะที่ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ชีวิตสมัยใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือการผจญภัยนอกเมือง รถคันนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นทั้งบ้านเคลื่อนที่ ห้องนอนส่วนตัวห้องน้ำฉุกเฉิน และห้องขับขี่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี เมื่อเรามองไปที่ดีไซน์ภายนอก Volvo XC40 2026 ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ด้วยเส้นสายที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังกระจังหน้าใหม่ที่ปิดทึบตามแบบฉบับรถไฟฟ้า ไฟหน้าเทอร์สแฮมเมอร์ที่ถูกพัฒนาให้คมชัดและสว่างไกลขึ้น กันชนถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมความแข็งแกร่ง ท้ายที่สุดแล้ว Volvo XC40 2026 คือรถที่ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อการขับเคลื่อนเพียงอย่างเดียว แต่ยังสร้างขึ้นเพื่อการใช้ชีวิต การผ่อนคลายและการเดินทางอย่างอิสระอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถที่ครบครันทั้งความหรูหรา ความปลอดภัยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายในทุกมิติ XC40 รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด นี่คือรีวิวเต็มของ Volvo XC40 2026 จาก SF Car Review หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียด และอยากติดตามการมาถึงของรถใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นในอนาคตอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป สวัสดีครับ